สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบหัวตัด VVC นะครับ เป็น 6290 ทองแดงกับเป็นโครเมียมนะครับ เราจะมาทำการทดสอบหัวตัดเลยนะครับ โดยการใช้หัวตัด VVC คู่กับเต่าเดินราง ZY ตัวนี้นะครับ หัวตัดทองแดงนะครับ 6290 VVC นะครับ เบอร์ 1 ต่อไปเราเริ่มทำการสาธิตการตัดชิ้นงานเลยนะครับ โดยการใช้หัวทองแดงเป็น VVC นะครับ ตัดชิ้นงาน 15 มิลนะครับ เป็นชิ้นงานเหล็กนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดสอบหัว VVC โครเมียม เพื่อเปรียบเทียบกับหัว VVC ทองแดง ลงท้ายด้วย U คือมีคุณสมบัติต่างกันยังไง ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดสอบเลยครับ ตัดชิ้นงานเหล็กหนา 15 มิลนะครับ แล้วก็ speed ที่ 250 นะครับ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ